อันนี้ป้าวันสิห่อข้าวต้มข้าวก่ำจ้ะ ข้าวก่ำเฮาอ่อนแท้เด้อันนี้ นุ่มแท้เด้พี่น้อง บ่แข็งคือข้าวก่ำอัน ตะเก่าเด้ ข้าวก่ำ ในเม็ดมันน่ะงามงามพี่น้อง ป้าวันว่าสิห่อข้าวต้มมื้อนี้ รู้สึกว่า บ่อยากกินข้าวเลยนะ อันนี้สิใส่ข้าวขาวนำ ข้าวใหม่เนาะมันสินุ่มๆประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิใส่ในบักถั่วไปนำจ้ะ จักยังสิได้กล้วยล่ะ เพราะวันบ่ได้ใส่กล้วย ในบักถั่วใหม่เด้อันนี้ ป๊าดหลายเท่าว่าพี่น้องเอ้ย อืม คนเข้ากันกับประมาณนี้ล่ะ เพราะวันว่าสิใส่เผือกไปนะกล้วยบ่มี กล้วยหายากโอ้ใส่ในบักถั่วหลายขนาดพี่น้องเอ้ย สิห่อเปล่าๆนี่ก็ได้เพราะว่า บ่ค่อยอยากกิน เผือกก็ดอกเผือกมันต้องกวนก่อนน่ะนะ กวนใส่กะทิน้ำตาลก่อนจะมาห่อ มันสิแซ่บ ป่านนี้ป้าวันสิเอาไปล้างเด้อจ้ะ อันนี้เป็นเผือกจ้ะ ป้าวันสิห่อข้าวต้ม ในบักถั่วใส่เผือกจ้ะข้าวต้มข้าวก่ำอ่ะนะ ใส่เป็นเผือกเพราะว่าป้าวันบ่มีกล้วยเผือกหอมอันนี้ หอมมาก เสร็จประมาณนี้แหละจ้ะ มานี่ก่อนป้าวันสิห่อป้าวันสิใส่น้ำตาลก่อนจ้ะ ข้าวเฮาจังสิได้หวานๆเนี่ยเนาะพี่น้องเพราะว่าป้าวันบ่ใส่กะทิบ่แม่นข้าวต้มผัดน่ะนะ มานี่แหละ ใส่ออกหวานๆน่ะนะ เกลือ ประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้ยเสียงดังเครื่องซักผ้าก็ อันนั้นพี่น้องเอ้ย คลุกเข้ากัน อันนี้ก็เผือกหอมพี่น้องเอ้ยป้าวันบ่ได้กวนน่ะนะ แม่นกวนเขาก็ต้องใส่ <coughs> กะทิใส่น้ำตาลลงไปจะกวน นี่ ป้าวันบ่อยากแบบนั้นนะนะ เฮ็ดตามใจปากเนาะพี่น้อง เฮาอยากจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้น บ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดจักหกโคมเจ็ดโคมนี่นะ ข้าวต้มโคนเฮานั่นนะ นี่ล่ะ แต่พ่อแต่แม่เฮา คันสิเอาบุญเท่าใดกะกฐินแล้วว่าเดือนเดือนหกเดือนเดือนหกบุญเดือนสามเฮาเดือนสองเฮาจั่งซี้กะห่อข้าวต้มโคนนี่ล่ะพี่น้องข้าวต้มผัดป้าวันแบบบ่อยากหั้นนะข้าวต้มผัดค่อยมักค่อยมักปานใดก็ผูกไปจั่งซี้ล่ะมาบัดนี้มาห่อกันจ้ะอันนี้ตอกเฮาอันนี้แม่นใบตองพี่น้องใบตองก็อืดอืดใบตองมันสอยเบิดมันมันตายหั้นนะพี่น้องใบตองก็ตายจั่งซี้ล่ะใส่น้ำบักถั่วก็แซ่บแล้วเนาะกับข้าวก่ำนี่เนาะพี่น้องน้ำบักถั่วเฮาก็ใส่ตั้งหลายมื้อนี้ซี้ล่ะนี่พี่น้องทรงใดเนาะมื้อนี้เนาะเอ้ยคิดฮอดบ้านสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยลืมสวัสดีปีใหม่เพื่อนท่านใดก็ขอให้เฮงๆปังๆอยู่ดีมีสุขคู่คนคู่คนอยู่ดีมีแฮงโอ้ยแตกเลยอันนี้บ่ได้ละเอ๊ะใบกล้วยอันนี้ว่าดีแล้วยังแตกอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเมืองเมืองนอกเขาก็ได้กินอยู่บ่เนาะพูดละเกาหลีเขาพูดละเด้อทั้งเกาหลีเกาฮอลแลนด์ทั้งฝรั่งเศสพูดละหรือว่าสวีเดนเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาคนไทยคนอีสานนี่แหละหรือว่าคนไทยนี่แหละไปอยู่เมืองนอกอะคือสิบ่ได้กินกะดอกนะประมาณนี้แหละพี่น้องบ่เฮ็ดใหญ่มื้อนี้กีบประมาณนี้เฮ็ดดิประมาณนี้ล่ะเพราะว่ามันสิบ่เฮ็ดใหญ่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดใหญ่เลยก็แตกบ่ได้พี่น้องอันนี้อันแตกละอันแตกละจางโลดข้าวมันสิบานทางในอะนะนี่มันสิบ่เหนียวบ่แน่น สิหวาน โอ้แซ่บ อันนี้ข้าวก่ำข้าวเหนียวใหม่เด้ข้าวก่ำใหม่เด้ เขาเจ้าว่า พี่น้อง งามงามเนาะ เป็นข้าวก่ำใหม่เฮา ข้าวเดียวต้มข้าวเดียวนี่ก็สุก ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวใหม่ ที่ได้จะโค่นต้องว่า ประมาณเจ็ดนี่แหละ พอดีกินน่ะนะ พอดีกินคนเดียวเจ็ดโคนนี่ กินมื้อละ โคนสองโคน เวลาบ่หิวบ่อยากข้าวก็กิน คนแก่นี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บอยู่มื้อหนึ่งเทื่อหนึ่งเทื่อสองเฮาก็บ่อยาก บ่อยากก็ เฮาอยากหยังเฮาก็ หามากินจั่งซี้นะ คันบ่บ่แนวบ่อยากก็บ่อยากบ่กินบ่อยาก ตอกมันบ่คือตอกบ้านเฮาเนาะตอกมันน้อยมันสั้น ตอกสั้นเด้อคุมื้อนี้ ตอกสั้น ต้มก็ ผุออก อืม ประมาณนี้แหละ บัดนี้ก็ห่อใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย พอได้ถ่ายให้เบิ่ง เขาเจ้าเปิดเพลงหลายประวันละเลย ฟ้าวห่อ บ่เลยบ่ได้ ถ่ายเบิ่งกะด้อ พอดี อันนี้ใหญ่ละ ใบตองก็อึดพี่น้องเอ้ยใบตองก็ได้ กล้วยก็อึดเพราะกล้วย นอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ห่อข้าวต้มปีใหม่เพิ่นว่าลงใส่บาตรปีใหม่ ทางบ้านเฮาเนาะแบบปีใหม่สิล่ะเฮ็ดข้าวต้มกันแซวทุกบ้านทุกบ้านทุกเรือน ไป ใส่บาตรปีใหม่ บ่งามล่ะ ห่อข้าวต้มก็ได้ ตอกมันสั่น ป้าวันไปหาตั้งโดนอันนี้ใบตองจั่งได้ มาห่อจั่งซี้ อืม ประมาณนี้ล่ะบ่งามล่ะ ขอให้ห่อแน่นแซ่บ รับรองเลย ต้องห่อแน่นนะ ห่อข้าวต้มนี่ ห่อรวมสิห่อมันบ่แซ่บ น้ำเข้าห่อรวมนะ เอ้ยเบิดเลยอันนี้ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปีใหม่น่ะเงียบกิ๊บเนาะพี่น้องบ่มีไผเปิดเพลงเปิดหยังเลย เงียบขนาด โอ้อหลีดอกมันมีพี่น้องเอ้ย จั่งใดน้อโคมนี่เนาะ ต้องมีคู่เด้ ต้มโคนเนาะ ต้มโคม หรือว่าข้าวต้มโคนล่ะ เออ คือว่าสิแกะใส่กันนี่บ่ ไปตอก ตอกเฮาสิล้มอยู่บ่บาดนี่ รวมใส่กันสามเลย อัดสามเลย อัด อืม อืม อัดสามเลยเนาะพี่น้อง <laughs> คนไทยเขาเฮ็ดกีบน้อยๆพี่น้อง เขาเฮ็ดกีบประมาณนี้ล่ะสามนิ้วนี่ล่ะ เขาก็เฮ็ด อืม อยู่บ่นี่เวลาต้มสิบ่ดีดออกซะบ่ ต้องนอห่อให้มาตรฐานให้มันได้การห่อ นี่นะพี่น้อง เรียบร้อยบาดนี้ พ่อใหญ่มื้อนี้ แต่ว่าความแซ่บนี่ รับรองความแซ่บนี่ ป้าวันได้เฮ็ดเลย อันนี้เราก็สิไปก่อไฟต้มเด้อพี่น้องบาดนี้ต้มประมาณสัก บ่พอสองชั่วโมงดอกประมาณชั่วโมงนี่แหละ ไฟดีๆก็ชั่วโมงหนึ่งก็สุก บัดนี้ถ่านเราก็ติดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ติดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ป้าวันสิยกหม้อลงหม้อใส่ ตั้งหม้อบัดนี้ ได้หกโคมพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกโคม ต้มไปสักประมาณชั่วโมงพุ่นละหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงพุ่นละจึงมาเบิ่งบาดนี้ ตอนนี้ก็ ต้มข้าวอันต้มเฮาก็เฮ็ดข้าวต้มเนาะข้าวต้มเฮาก็ สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย สามสิบนาทีประมาณต้มมานี่นะ มาเปิดหม้อเบิ่งโลดโอ้ยนุ่มแล้วแน่แน่ อืม ต้มไปอีกซะก่อน สินุ่มแล้วมื้อนี้หอมลุ่มเลยพี่น้อง หอมข้าวก่ำ หอมใบตองเลยต้มเตาถ่านไฟก็แห้งแห้ง สิต้มจนไฟเบิดเตาพุ่นล่ะ แซ่บไปเด้พี่น้องอันนี้ เอาไว้ให้มันเย็นก่อนจะกินเนาะ ใส่ในบักถั่วใส่น้ำตาลขูกแหน่ ใส่เผือก มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้ะ ตอนนี้ข้าวต้มเฮาก็สุกเรียบร้อยเลยจ้ะ พร้อมสิกินเลย เหนียวหนึบเลยพี่น้องมึงเนี่ย แน่นปึ๊ก เหนียวหนึบเลย ประมาณได้หกโคมเมื่อวานนี่ ได้หกพี่น้อง ดำคักดำแน่ข้าวข้าวต้มอันนี้ข้าวก่ำอันนี้ โอ้ดีพี่น้องเอ้ย ดีดีหลาย ข้าวก่ำซื้อมาจากบิ๊กซีมันหักโลละร้อยสี่สิบ ที่อลิ เฮาผสมข้าวขาวนี่ฮอดฮอดบ่ขาวเลยข้าวกะเป็นเป็นอันเดียวกันเบิดข้าวก่ำเป็นข้าวก่ำเบิด อ้าป้าวันสิแกะให้เบิ่งจ้ะ บัดนี้ข้าวต้มข้าวก่ำเฮาก็เหนียวหนึบเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เหนียวหนึบเลย ใส่เผือกป้าวันบ่มีกล้วยหากล้วยยาก ใส่เผือกเหนียวหนึบเลยพี่น้อง ในบักถั่วก็ใส่หลาย แล้วก็บ่จืดนำ โตข้าวเฮานี่บ่จืดป้าวันสิใส่น้ำตาลลงไปกับเกลือนะ โอ้นัวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดข้าวต้มหัวงอกก็ได้เนาะ กินในวันปีใหม่นี่ล่ะ ได้หกโคมพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายข้าวก่ำอันนี้ดำหลายพี่น้องมึงเนี่ย ดำดำ ผสมข้าวขาวก็ยังดำ เหนียวหนึบเลย มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวคักหนาวแน่มื้อนี้ปีใหม่เนาะ คิดฮอดบ้านเด้บ่ได้เมือบ้านหลายปีแหละ คิดฮอดบ้านแท้ว่าคิดฮอดอดีตเก่าๆเนาะ โอ้ยแต่เก่าตะกี้แต่ก่อนเนาะปีใหม่ก็ได้ ทำบุญปีใหม่เนาะ นี่บ่ได้ไปแล้วควบโรคระบาดนะอันนี้มาหาแหละ เกิดขึ้นมาแล้วบ่ได้ไป คลิปสิยาวเกินไปเนาะพี่น้องกับป้าวันก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่กันทุกผู้ทุกคน ลูกหลานก็ได้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคนทุกคนเด้อ จ้ะ เป็นยูทูบเบอร์ปังๆกันทุกคน